สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาถึง 17 กันยามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สองสำรับในการพยากรณ์สำรับแรกคือศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ใบแรกบอกถึง8ไม้เท้า8ไม้เท้าบอกถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์อาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างรวดเร็ว หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องมีเรื่องเดินทางอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นการเดินทางแบบมีเป้าหมายและประสบความสำเร็จ หรือบางคนอาจจะมีเป้าหมายของการที่กำลังจะลงมือทำอะไร หรือลงมือทำไปแล้ว แต่ในที่นี้ก็บอกว่าในเดือนกรกฎาคมจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นการที่เรียกว่าทำแบบไม่มีอุปสรรคกีดขวางด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไป ทำอะไรให้รีบๆทำเขาบอกว่า อย่าช้าจะดีที่สุด แล้วก็อย่าอยู่กับที่ อย่าอยู่นิ่งๆมากเกินไป พยายามที่เปิดตัวให้มากๆ พยายามมีการติดต่อเจรจาสื่อสาร หรือมีการออกเดินทางไปพบปะเจอผู้คนออกสู่สังคมภายนอก จะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีงาม งานที่เกี่ยวกับการที่เขาบอกว่าในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องสายงาน คุณอาจจะเป็นงานที่โดดเด่นเหนือผู้อื่น หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือค้ำจุนสนับสนุนคุณ มีเกณฑ์ของการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ของการที่จะมีความมั่นคงทางด้าน หน้าที่การงานและทรัพย์สินเงินทองได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม เพียงแต่ว่าต้องมีความกระตือรือร้นนะ ต้องไม่อยู่กับที่นะ ถ้าขาดความกระตือรือร้นอยู่กับที่มากเกินไปคุณจะไม่ได้อย่างที่บอก ในที่นี้ก็บอกว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ยถ้าเป็นเรื่องการงาน การงานที่มีผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพที่เหนือคุณ การงานที่มีความโดดเด่นเหนือผู้อื่น แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินก็บอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าถ้าการงานของคุณโดดเด่น การเงินจะได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักโฟกัสเรื่องการงานมากกว่าเรื่องความรักนะคะ ตำแหน่งต่อมาเขาได้ไพ่ใบที่ได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เขาบอกว่า ในสิ่งที่คุณทำหรือในงานที่คุณทำมีโอกาสที่จะได้เติบโตขยับขยาย หรือเป็นช่วงของการคิดการใหญ่ อยากจะทำอะไรที่มันใหญ่กว่านี้มากกว่านี้ทำได้ไหมทำได้ เพราะเป็นช่วงที่มีอำนาจวาสนาบารมีของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่ลงมือทำอะไรไปแล้วประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายได้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีคนรู้จักคุณมากหน้าหลายตาหรือธุรกิจของคุณมีโอกาสที่จะขยายสาขาแตกกิ่งก้านออกไปเรียกว่าแตกแขนงกิ่งก้านออกไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ใบต่อมาโอ้โหอะไรมันขึ้นดีเรื่องงานมากเลยสำหรับชาวราศีสิงห์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณเลยนะว่า งานที่คุณเก่งเฉพาะทาง เป็นงานเฉพาะทางของคุณ คุณมีความโดดเด่นมากเลย แล้วมีคนเชื่อถือและมีการบอกต่อ เป็นการที่เรียกว่างานที่เกี่ยวกับด้านการ ให้ความรู้ ให้การศึกษาให้ความรู้กับผู้อื่นก็ได้ หรือจะเป็นงานที่มีความสามารถเฉพาะทางที่คนมองเห็นความสามารถในตัวของคุณ เพราะฉะนั้นการงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเอาไพ่ออราเคิลขยาย นะคะไพ่ออราเคิล โอ้โห เห็นไหมมันสอดคล้องกันมากเลยไพ่ออราเคิลบอกถึงชัยชนะ ชัยชนะในที่นี้เขาบอกว่าคนเราจะประสบชัยชนะได้มันต้องมีการแข่งขัน ดังนั้นในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานประจำหรืออาชีพอิสระใดๆในตอนนี้ของคุณอ่ะมันขึ้นอยู่กับการแข่งขัน ถ้าอยู่ในองค์กรเดียวกันทำงานประจำอยู่ก็มี พวกพ้องคนในองค์กรเดียวกับคุณกำลังแข่งขันกับคุณอยู่ แต่คำว่าชัยชนะเขาบอกว่าคุณจะชัยชนะได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีอุปสรรคใดๆเลย เพราะอย่าลืมนะว่าคำว่าชัยชนะติดกับ8ไม้เท้า เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์มันเป็นช่วงของการน้ำขึ้นต้องรีบตักนะ เพราะในเดือนกรกฎาคมจัดว่าดีมากเลยสำหรับตัวคุณ อย่าล้ำเส้น อย่าล้ำเส้นในที่นี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ให้ระมัดระวังอยู่อย่าง อย่าไปละเมิดลิขสิทธิ์ใคร อย่าไปล้ำเส้นผู้อื่น ถ้าเราไปล้ำเส้นผู้อื่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น หรืออีกทีหนึ่งเขาบอกว่าในที่นี้สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์คุณไม่ต้องการให้ใครมาล้ำเส้นคุณ ถ้าใครมาล้ำเส้นคุณ คุณก็ไม่เก็บไว้เหมือนกัน เพราะเป็นช่วงที่มีอำนาจวาสนาบารมีสำหรับชาวราศีสิงห์บางคน แต่บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ไปล้ำเส้นผู้อื่น ก็ต้องระมัดระวังว่าจะไปเจอเจ้าถิ่นที่เรียกว่ามีอิทธิพลค่อนข้างสูง ที่จะสามารถที่จะกดเราลงได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามไม่ให้ใครมาล้ำเส้นเรา แล้วเราก็อย่าไปล้ำเส้นใคร รักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็อย่าไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ในการทำงานอยู่ร่วมกัน เขาบอกทำอะไรก็ตามเห็นไหมอย่างที่มาดามพูดทำอะไรก็ตามต้องมีเกราะป้องกันตัวเราเองไว้ อย่าไปล้ำเส้นใคร แล้วก็อย่าให้ใครล้ำเส้นเรา เพราะฉะนั้นคนที่เราไม่ล้ำเส้นเขาเขาก็จะไม่กล้ามาล้ำเส้นเรา เราก็มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายได้ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการรัดกุมต้องมีการป้องกันตัวเราเองไว้อย่าทำออกนอกลู่นอกทางหรืออย่าทำผิดกฎใดๆทั้งสิ้นมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายในสิ่งที่คุณทำได้ ใบต่อมาเขาบอกว่าบังคับกดขี่บังคับกดขี่ในที่นี้มันมีอยู่สองอย่างนี่สองมุมสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์มุมที่คุณเป็นฝ่ายกดขี่เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานที่ ธุรกิจส่วนตัวมีลูกน้องบริวารอย่าไปกดขี่ลูกน้องบริวารมากจนเกินไปเพราะการมีลูกน้องบริวารเนี่ยทำให้เราเนี่ยเบาเรี่ยวเบาแรงลงไปเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกน้องบริวารเขาคุณมีความรู้ความสามารถมีความเก่งเฉพาะทางแล้วถูกเจ้านายกดขี่ข่มเหงนั่นหมายถึงการที่เรียกว่าคุณอาจที่จะ ในเขาเรียกว่าอาจจะเจอเจ้านายที่ไม่ดีมีการกดขี่ข่มเหงแล้วเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมาดูว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรต่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับตัวคุณได้ราชินีไม้เท้าราชินีไม้เท้าเขาบอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนพูดเก่งหว่านล้อมได้ดีชัยชนะของคุณจะมาจากคำพูดคำหว่านล้อมต่างๆในตัวคุณคุณเป็นคนที่ชอบคนเอาอกเอาใจไม่ชอบให้ใครที่จะมากดขี่ข่มเหงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการที่ถูกได้รับการเอาอกเอาใจแล้วไม่กดขี่ข่มเหงคุณคุณจะทำงานให้อย่างเต็มที่นะคะแต่เมื่อไหร่ที่ถูกกดขี่ข่มเหงเพราะฉะนั้นราชินีไม้เท้าคุณไม่อยู่นิ่งๆคุณไม่อยู่กับที่แน่นอนคุณอาจจะออกจากจุดนั้นเพื่อต้องการความเป็นอิสระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกต่ออีกว่าถึงแม้คุณจะทำอะไรก็ตามที่มีความอิสระการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นแต่ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องห่วง ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่บางคนห่วงลูกห่วงหลานการทำงานที่แบบว่าแทนที่จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วมันเหมือนมีการเตะถ่วงเกิดขึ้นแต่บางคน แต่สำหรับชาวราศีสิงห์บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องดูแลคนเจ็บป่วยดูผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือบางคนอย่าไปห่วงหน้าพะวงหลังกับเรื่องเพื่อนฝูง พวกของข้าคนของข้า ประมาณอย่างนี้รักเพื่อนรักฝูงมากเกินไปทำให้เพื่อนฝูงเตะถ่วงชีวิตของคุณถ้าใครที่เขี่ยเพื่อนออกจากชีวิตคุณได้แล้วบอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเพราะถ้าเกิดว่า คุณมีพวกพ้องเยอะเกินไปในบรรดาพวกพ้องที่มีเนี่ยอย่าลืมนะว่า บางทีเขาอาจที่จะไม่ได้ปรารถนาดีกับคุณเขาอาจจะแค่เพียงแต่ว่า คุณเป็นคนพูดเก่งคุณมีวาทศิลป์คุณเป็นคนค่อนข้างดูมีอำนาจมากกว่าเขาเขาจะพึ่งพาคุณตรงนั้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณได้ดีเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่พึงพอใจกับสิ่งที่คุณได้ดีเกินไปเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงที่คิดจะล้ำเส้นคุณนะคะ ใบต่อมาได้ Lover Lover ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงของการทำงานนะคะคนเรา ถ้าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์บางคนใครที่โฟกัสเรื่องการงานไพ่ Lover บอกถึงการที่เรียกว่าได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนลับๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารักใคร่เมตตาช่วยเหลือโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากเราอาจจะมีข้อตกลงเป็นเงินปันผลที่เขาเอากับเราแค่เพียงเล็กๆน้อยๆแต่นอกเหนือจากนั้นที่จะมาบีบคั้นเอาอะไรมากกว่านั้นเขาไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีให้การช่วยเหลือสนับสนุนแต่ไม่เปิดเผยตัวให้รู้เท่านั้นเองส่วนสำหรับ เรื่องความรักชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ของคุณนะอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตดังนั้นมีคนเข้ามาต้องดูแลให้ดีขึ้นคำว่าอยู่ใกล้กับไพ่ใบที่ป้องกันต้องป้องกันตัวเองต้องมีระยะห่างต้องดูให้ดีเอาบทเรียนที่เราเคยผ่านมามาเป็นบทเรียนของชีวิตไม่ใช่การที่ล้มเหลวในชีวิตคู่หรือล้มเหลวในชีวิตของความรักแล้วปล่อยทิ้งไปไม่ได้นึกถึงแล้วก็กลับมาวนลูปแบบเดิมโดยไม่เอาประสบการณ์เก่ามาใช้มันจะกลายเป็นว่าเจ็บไม่รู้จักจำเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมจะมีความรักเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็ ความรักเข้ามาในที่อาจจะไม่ได้มาคนเดียวนะดูดีๆอาจจะมีคนที่ดูแบบ รักเราอย่างจริงจัง รักเราด้วยความจริงใจโดยที่ไม่ได้หวังใดๆจากเรา รักด้วยการที่อยากจะเป็นผู้ให้อยากจะมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดกับบางคนเข้ามาในลักษณะของการหวังผลประโยชน์ในตัวคุณโดยเฉพาะคนที่เด็กกว่าคนที่เด็กกว่าแล้วคนที่มีท่าทางเหมือนเป็นนักเลงมันดูเฮี้ยวเฮี้ยวเฮลเฮลหน่อยประมาณนี้จะไม่จริงใจกับคุณดังนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังด้วยราศีสิงห์เองเป็นคนที่ชอบคนแบบประเภทเฮี้ยวเฮี้ยวเฮลเฮลอ่ะแล้วคิดว่าตัวเองคุมได้ คุณจะคุมเขาไม่ได้ในเมื่อพ่อแม่ยังคุมเขาไม่ได้เลยคุณจะคุมแค่ได้แค่ช่วง โปรไฟล์นะคะไม่ใช่โปรไฟล์ช่วงโปรโมชั่น ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นพอหมดโปรเท่านั้นแหละกลายเป็นเขาจะควบคุมคุณนะคะใบต่อมาก็บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนชาวราศีสิงห์นะถ้าคุณจะโฟกัสเรื่องการงานเรื่องการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมคุณต้องละทิ้งเรื่องความรักถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความรักมันจะทำให้คุณเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในการทำงานได้น้อย มันมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวได้เยอะแต่คุณจะเก็บเกี่ยวได้น้อยแล้วมันก็เลยจะกลายเป็นว่าคุณจะถูกกดดันจากสิ่งรอบๆตัวคุณบางทีบางคนไม่ได้ถูกกดดันจากเจ้านายนะแต่คุณถูกกดดันจากเรื่องความรัก ที่เขาจะต้องขอเวลากับคุณให้มากหน่อยจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้คุณมีรายได้เข้ามาเอาช่วยตรงนี้หน่อยตกขาดเหลือตรงนั้นตรงนี้แล้วคุณเป็นคนหน้าใหญ่ราศีสิงห์เป็นคนหน้าใหญ่ถ้าบวกกับเป็นคนวันอาทิตย์ด้วยนะยิ่งหน้าใหญ่ชนิดที่เรียกว่า ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกว่าไม่มีเงินนะคะราศีสิงห์วันพฤหัสอีกดื้อรั้นไม่ฟังใครเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์วันอื่นยังเบาลงบ้างวันถ้าบางคนถามแล้ววันอังคารล่ะวันเสาร์ล่ะวันอังคารวันเสาร์เนี่ยถ้าวันอังคารก็จะไปมุ่งมั่นเรื่องทำงานซะมากกว่าถึงจะดื้อด้านก็ดื้อด้านเรื่องการทำงานแต่ถ้าเป็นวันพฤหัสดื้อด้านไม่ฟังใครเลยสักเรื่องแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์บ้าเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงมาก เพราะฉะนั้นใครยืมตังค์แล้วเนี่ยไม่กล้าทวงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมายืมตังค์ไม่มียังต้องหาให้มีเลยดังนั้นระวังเรื่องความรักที่เข้ามาแล้วจะมาวุ่นวายเรื่องการเงินกับคุณได้มันจะทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะสร้างลาภผลรายได้กับตัวเองยังไม่พอยังจะต้องมาถูกขอหยิบขอยืมแล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธด้วยส่วนถ้าเกิดเป็นวันเสาร์วันเสาร์เขาแข็งของเขาอยู่แล้วเขามีโลกส่วนตัวสูงเขาจะมีเหตุผลของเขาในตัวเขาแก้ไขปัญหาได้ดีเพราะฉะนั้นคนที่น่ากลัวคือวันอาทิตย์กับวันอังคารขออภัยค่ะวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะคะแต่วันพฤหัสปีเนี่ยโอ้แล้ววันอาทิตย์เนี่ยปีนี้นะอุบาทวันพฤหัสโลกาวินาศด้วยดังนั้นจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตต้องดูดีๆใบต่อมา <coughs> ได้ซอยตันนะคะซอยตันในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความรักนะในช่วง กลางเดือนนะคะหรือว่า ซอยตันในที่นี้มันติดกับราชินีไม้เท้าราชินีไม้เท้าเขาบอกว่าคุณอาจจะเจอปัญหาที่หาทางออกไม่ได้แต่เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนพูดเก่งหวานล้อมได้ดีชอบการเอาอกเอาใจใครที่เอาอกเอาใจคุณนะรู้จุดคุณนะรับรองได้เลยว่าคุณยอมทำให้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นคำว่าซอยตันในที่นี้ไหวพริบปฏิภาณของคุณมีคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยตัวของคุณเองใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณเองถึงแม้จะถึงซอยตันจะมีความรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วระมัดระวังเรื่องหนึ่งอย่าให้เรื่องความรักมาทำให้คุณซอยตันเกิดขึ้นนะเพราะว่าความรักจะทำให้การงานของคุณไปไม่ตลอดรอดฝั่งมันจะไปเสียเวลากับเรื่องความรัก <coughs> มือถือสากปากถือศีล ในที่นี้เขาบอกว่าซอยตันติดกับมือถือสากปากถือศีลให้ระมัดระวังอย่าไปไว้ใจทางอย่าไปวางใจคนคุณเป็นคนรักพวกพ้อง คุณเป็นคนรักเพื่อนฝูงไม่ว่าจะมีอะไรดีก็ตามอย่าไปพูดอย่าไปคุยอย่าไปเล่าให้ฟังว่ากำลังจะลงมือทำอย่างนั้นอย่างนี้มีผู้ใหญ่สนับสนุนเราหรือเรากำลังคิดที่จะหรือกำลังลงมือทำไปได้บ้างแล้ว กำลังจะสำเร็จแล้วกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเราระวังนะจะมีการยุแย่เกิดขึ้นมือถือสากปากถือศีลปากพูดดีกับเราแต่จิตใจเขาไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดแล้วจะทำให้เราเนี่ยไปผิดใจกับผู้ใหญ่ถ้าเราผิดใจกับผู้ใหญ่ซอยตันแน่นอนนะคะซอยตันในที่นี้มันก็คือผู้ใหญ่ไม่สานต่อแล้วนะไม่ช่วยเหลือแล้วนะให้คุณเดินของคุณเอาเอง ใบต่อมา กามเทพติดกับไพ่ Lovers ระวังใจสักนิดนึงนะชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความรักการงานคุณสะดุดแน่นอน แล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณจะต้องมาคอยพูดอะไรที่มันตลบตะแลงพลิกแพลงกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคอยช่วยเหลือคุณ เพราะคุณอะมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหมือนมีเสน่ห์เหมือนเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาแล้วทำให้เขวไปได้หวั่นไหวไปได้ดังนั้นทางที่ดีคำว่ากามเทพให้กามเทพเป็นเรื่องการงานซะ คุณแต่งกับงานในช่วงนี้จะดีที่สุดนะคะทำอะไรถ้าเกิดว่าอ่ะมันเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์งานก็อยากทำ แฟนก็อยากมี เหงามานานโสดมานาน แบ่งเวลาให้เป็นแล้วต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมากับตัวคุณเองลาภผลรายได้มันจะได้สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เราเหนื่อยถ้ามัวแต่มาเอียงทางด้านความรักมากเกินไปลาภผลรายได้ก็จะได้แค่เพียงเล็กน้อยนานวันเข้าคุณจะถึงซอยตันเพราะอะไรผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนทำยังไงมันยิ่ง drop ลงไป drop ลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะต้องใช้คำพูดพลิกแพลงเพื่อเอาตัวรอดกลายเป็นว่าเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนที่ไม่ซื่อตรง ไม่มีความยุติธรรมไม่มีความจริงใจพูดจาตลบตะแลง มือถือสากปากถือศีลคือการพูดจาตลบตะแลงจะมีคนรักใคร่คุณไหมเขาก็จะมองว่าคุณไปบ้าเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ใครที่กำลังจะเผชิญปัญหาเหล่านี้ต้องระวังให้ดีๆว่าความรักจะมาเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่6เหรียญ <coughs> 6เหรียญบ่งบอกถึงเห็นไหม การทำงานที่จะต้องมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแบ่งเวลาให้ถูกแบ่งเวลาเรื่องงานแบ่งเวลาเรื่องความรักหรือถ้าคุณทำอะไรเนี่ยแล้วคุณมีเรื่องห่วงหน้าพะวงหลังเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณจะต้องดูแลก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีถ้าคุณไปทำงานอย่ามัวแต่ว่าโอ๊ยต้องรีบเลิกเพราะฉันห่วงผู้ใหญ่ฉันจะต้องไปป้อนข้าวฉันจะต้องไปดูต้องรีบเลิกเพราะฉันจะต้องไปเนี่ยลูกๆจะเลิกเรียนแล้วต้องไปรับลูกกลับจากโรงเรียน คุณจะต้องถ้าเป็นวันที่เราจะต้องทำงานถ้าเกิดเป็นงานไม่ใช่งานประจำ เป็นงานที่ sideline ต่างๆหรือเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์ เป็น job ไปคุณจะต้องเต็มที่กับงานแบ่งระยะเวลาแบ่งเวลาให้เป็นต้องหาคนมาช่วยแบ่งเบาตรงนี้นะคะ แบ่ง ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมคุณจะได้รับผลตอบแทนแบบ ตรงไปตรงมานะคะ ในช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์นะทำอะไรด้วยความตรงไปตรงมานะคุณมีคู่แข่งเยอะนะในการทำครั้งนี้เพราะฉะนั้นคู่แข่งไม่ว่าจะเยอะยังไงก็ตามคุณมีความโดดเด่นระมัดระวังคู่แข่งของคุณน่ะจะเป็นพวกประเภทมือถือสากปากถือศีลเป็นประเภทที่เรียกว่าเข้ามาเป็นเพื่อนสนิทกับคุณดูรักคุณเหลือเกินดูดีกับคุณเหลือเกินให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณเหลือเกินแต่คอยล้ำเส้นคุณอยู่นะดังนั้นน่ะอย่าให้คู่แข่งแซงหน้าคุณได้อย่า drop ตัวเองอย่าพยายามว่าอุ๊ยล้ำเพื่อนกลัวเพื่อนเสียใจเราล้ำเข้าไปเราได้ดีแล้วเราค่อยมาดึงเขาขึ้นไปถ้าเขาเป็นคนดีพออย่าไปเครียดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะในที่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าอย่าไปเครียดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าไปเครียดกับเรื่องความรักถ้าเกิดมันจะมีเข้ามาเพราะว่าคุณจะต้องจัดสรรแบ่งปันเวลาให้เป็นแล้วคุณก็จะไม่เครียดถ้าคุณมัวแต่ไปโฟกัสเรื่องความรักคุณก็จะเครียดเรื่องงานถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องการงานมากเกินไปคุณก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเรากำลังจะเสียคนที่ดีไปหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะดีจริงหรือไม่ดีจริงแต่ในที่เนี้ยมันต้องแบ่งปันเวลาให้ถูกต้องอย่าเครียดอะไรที่มันเกินความเป็นจริงในช่วงภาวะของ เดือนกรกฎาคมช่วงปลายเดือนหลังวันที่20ไปแล้วอาจจะมีภาวะของความเครียดเรื่องการงานเรื่องความรักเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ได้ไพ่10ดาบเขาบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามคุณจะทำอะไรก็ตามต้องมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาถึงจะดีถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ ตุกติกหมกเม็ดหรือไม่ซื่อสัตย์หรือไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความยุติธรรม กับการทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผลักดันสนับสนุนคุณ คุณจะถูกคนที่เขาอิจฉาริษยาคุณแทงข้างหลังคุณได้แทงข้างหลังแบบชนิดที่คุณก็รู้ แต่คุณก็ยังปล่อยให้เขาทำเพราะความที่เรียกว่าเครียดเครียดกับเรื่องอะไรเครียดกับเรื่องความรักนะคะหรือเครียดกับการแบ่งเวลาไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงดีดังนั้นมาดูไพ่จะขยายบอกคุณว่าอย่างไร ใบแรกก็บอกว่าอะไรที่มันไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีหรือความรักไม่ดีไม่ว่าจะมิตรภาพความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่มันไม่ดีให้ตัดทิ้งไป เห็นไหมกลบทิ้งไปเลยฝังกลบทิ้งไปเลยมิตรภาพในที่นี้ไม่ใช่เป็นความรักของหนุ่มสาวอย่างเดียวนะเพื่อนฝูงที่ไม่ดีก็ให้ตัดทิ้งไปเขาอาจจะดีกับเราในตอนต้น แต่ตอนท้ายเนี่ยแล้วเราก็มัวแต่มานั่งละล้าละลังระลึกถึงแต่เรื่องดีๆของเขาในตอนต้น แต่ตอนหลังๆที่เขาทำเราเจ็บทำไมไม่จำมันต้องจำ แล้วเอาแต่คนที่จริงใจซื่อสัตย์ต่อคุณ ตรงไปตรงมากับคุณเท่านั้น เก็บไว้นอกนั้น ใครที่แสดงความชัดเจนออกมาเลยว่า แสดงความเป็นศัตรูของคุณชัดเจน ดีกับคุณแค่ช่วงแรก แล้วช่วงหลังกลัวเราจะล้ำหน้า เริ่มแสดงความอิจฉาริษยาออกมา ตัดทิ้งไปเลย ฝังกลบไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาดีอีกกันอีก เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เขาบอกแล้วไง ว่าเขาจะเข้ามาแย่งความเป็นใหญ่ เขาคือคู่แข่งของเรา เขาไม่อยากให้เราดีเกินหน้าเขา ดังนั้นสิ่งที่ไม่ดีตัดกบไปเลย เพราะฉะนั้นคำว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ถ้าเรายังเอาเขาไว้ เขาต้องข่มเราแน่นอนนะคะ เขาเป็นคนประเภทพูดจาดีปากดี อย่าไปหลงไหลคารมเขาเลยทีเดียว ใบต่อมาได้เขาบอกว่าพระคุ้มครอง ในที่นี้ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ใครที่ อยู่ในศีลในธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญ จิตใจเป็นกุศลไม่คิดร้าย ไม่คิดอิจฉาริษยาใคร พระจะคุ้มครองคุณ จะทำให้คุณตัดไอ้คนที่คิดว่าจะข่มคุณให้ลงให้ได้เนี่ย ออกไปจากชีวิตคุณได้ แล้วมันจะเป็นศัตรูเห็นไหมคำว่าศัตรูที่คุณรู้ตัวคุณรู้ว่าคือใคร แต่คุณยังตัดใจไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์เราจะเห็นว่าเด็กที่อยู่ในมดลูก มดลูกคือสิ่งที่คุ้มครอง ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ดังนั้นคุณจะต้องทนุถนอมจิตใจของคนที่มีคุณธรรม จิตใจที่คนที่คิดดีกับคุณ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณ แล้วก็ต้องปกป้องคุ้มครองดูแลอะไร คนที่ เขาหวังดีกับเรา แม้กระทั่งเรื่องการเงินด้วย ก็ต้องคุ้มครองดูแลเรื่องการเงินให้ดี ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์การเงินยังไม่ขึ้นเลยนะ มันขึ้นเรื่องการงานดี เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะยังเป็นเงินหมุนอยู่นะ คุณอาจจะมีภาระหนี้สินเก่าๆ ที่มันยังต้องชำระสะสาง แต่เรียกว่าในช่วงเดือนนี้การงานดี แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องระมัดระวัง อย่าไปพูด อย่าไปคุยให้ใครฟัง อย่าไปคิดว่าเอ้ยฉันตัดออกไปหมดแล้วไอ้คนไม่ดี แต่มีคนใหม่เข้ามาเรายังไม่ได้รู้ซึ้งถึงจิตใจเขาจน 100% แล้วอย่า ด้วยชาวราศีสิงห์ ต้องบอกเลยว่า พอเวลาที่ใครมาตีสีตีสนิทด้วยแล้วคุณคิดว่าคือพรรคพวก พวกพ้องเพื่อนฝูงของคุณ คุณจะทุ่มหมดใจโดยที่บางทีเนี่ย คุณเป็นฝ่ายทุ่มหมดใจโดยไม่รู้เขาทุ่มให้คุณหมดใจหรือเปล่า ต้องระวังเรื่องนี้ด้วย ระวังเรื่องความรักด้วย ความรักจะทำให้คุณเครียด คุณจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน ดังนั้นถ้าความรักที่เข้ามาถ้าศีลไม่เสมอกับเรา เขาจะมีความแย้งกับเราตลอดเวลาให้ปล่อย ตัดทิ้งไปเลยกลบไปเลยฝังกลบไปเลยกับความรักแบบนี้แปลว่าศีลไม่เสมอกันอยู่กันเดี๋ยวก็จะต้องมีปัญหาก็ต้องเลิกลาอย่าล้างกันไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นหาคนที่ศีลเสมอกัน คุ้มครองดูแลจิตใจของตัวเราเองดีกว่านะคะแล้วก็คุ้มครองเขาเรียกว่าปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาจิตใจคนที่ดีกับเราคนที่มีคุณธรรมคนที่ศีลเสมอกับเราคนที่ไม่คิดที่จะข่มเราคนที่ไม่คิดดูถูกเราแล้วไม่มือถือสากปากถือศีลใส่เราทำให้เราพ้นเจอทางตันหาทางออกเกือบไม่ได้เพราะคำว่าปากดีกับเราแต่ไปเที่ยวยุแหย่ให้คนเกลียดเรา ดังนั้นคนเหล่านี้ควรตัดทิ้งออกจากชีวิตของชาวราศีสิงห์ได้ก็จะดีสุขภาพนะคะสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดการเป็นซึมเศร้าระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมใครที่ท้องอยู่ให้ระมัดระวังหรือใครที่มีเกณฑ์ของการที่ อยากมีลูกในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ของการตั้งครรภ์ได้เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกผิดปกติอย่าไปยกของหนักอย่าทำอะไรที่มัน รวดเร็วเดินเร็วหรือวิ่งนะคะไปหาหมอตรวจดูก่อนว่าหรือไม่ก็ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจดูว่า ท้องไหมถ้าท้องเราจะได้ระมัดระวังตัวได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ใครที่ท้องอยู่ ระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะแท้งได้ถ้าคุณทำอะไรด้วยความประมาท นะคะอย่าเครียดมากเกินไป ลูกอาจจะคลอดก่อนกำหนดหรือบางคนอาจที่จะกำลังท้องใกล้คลอดแล้ว ในที่นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าใครที่ท้องอยู่ก็มีเกณฑ์ของการผ่าคลอดนะคะไม่ได้คลอดปกตินะคะระวังเรื่องเลือดตกยางออกเพราะฉะนั้นไปแก้เคล็ดด้วยการไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกหรือไม่ก็ไปบริจาคเลือดหรือไม่ก็ไปทำบุญโลงศพแล้วไปเข้าโรงพยาบาลหยอดตู้บริจาคให้ ตู้บริจาคที่โรงพยาบาลเมื่อหยอดเสร็จแล้ว อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอให้เรื่องร้ายๆที่จะผ่านเข้ามาหมดสิ้นไป กับการบริจาคครั้งนี้แล้วเดินออกจากโรงพยาบาลก็บอก พูดเบาๆคนเดียวว่าหายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วไม่ต้องเหลียวหลังกลับไปมองประตูโรงพยาบาลที่เราเดินออกเดินมุ่งหน้าไปขึ้นรถเลยไปรถที่เราจอดไว้ที่จอดรถของเราหรือถ้าไม่ได้เอารถมาหรือไม่มีรถคุณก็เดินมุ่งหน้าไปจะขึ้นแท็กซี่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์วินขึ้นรถประจำทางใดๆไม่ต้องเหลียวกลับมามอง ตรงประตูทางออกที่เราเดินออกมาไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะต้องมีเรื่องเข้าโรงพยาบาลบางคนมีเกณฑ์ผ่าตัดบางคนมีเกณฑ์ฝังเข็มไปฝังเข็มเป็นการแก้เคล็ดซะนะคะบางคนถ้ามีเกณฑ์ของการศัลยกรรมก็ไปศัลยกรรมซะแต่ถ้าใครคลอดลูกบอกได้เลยว่าถ้าคุณมีเลิกกำหนดคลอดในเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์ของการผ่าคลอดมากกว่าคลอดปกตินะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วนะคะใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียน หรือมาสมัครเรียนกับมาดามได้สำหรับ FC ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือแอดไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงได้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ